ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลีนิคเสื้อผ้ามาแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขึ้นหรอวะ
ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ไปหาไปหาไปหา
กดกระดิ่งให้คลีนิคเสื้อผ้าด้วยนะคะ
หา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 
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ
มีรถมามีรถมา
มาค่ะ วันนี้คลีนิคเสื้อผ้าจะมาสาธิตวิธีการ ขยายช่วงอกอะค่ะ
ไม่ของช็อตอะ
งานลูกค้าตัวนี้อกประมาณสามสิบแปดค่ะ
ไม่ไม่ใครช็อตอะ
อกสามสิบแปด เนี่ยค่ะ ลูกค้าใส่แล้วมันติดช่วงอกกับช่วง ท้องแขนเนี่ยตรงจุดประมาณเนี้ยรักแร้ค่ะ
เอาเพื่อนโดนเพื่อนโดน
มันตึง มันมันแน่น
sorry
ต้องการขยายออกประมาณให้ได้สี่สิบสอง
มาตามมา
ก็ขยายออกไปอีกสองนิ้ว
มารถมารถ รถหมดว่ะ
เราจะทำการขยายออกมาให้ได้ข้างละหนึ่งนิ้วนะคะกลายเป็นสองนิ้ว
เพื่อนไปสามโบอะ
ก็จะทำให้ได้รอบอกก็คือสี่สิบสองค่ะ
ลงไปด้วยกันแต่แยกกัน
เอาผ้าตรงไหนเหรอคะ ลูกค้าให้ตัดแขนค่ะ ลูกค้าให้ตัดแขนเสื้อออก ประมาณเนี้ย
อืม ที่จำไม่ได้เอาเพื่อนลงไป
ลูกค้าให้ตัดแขนเสื้อออกค่ะ แล้วก็เอาแขนเสื้อ
เราซิเราซิ
เสื้อเป็นเสื้อแขนยาว
คนเยอะอยู่
ให้เอาทำเป็นแขนสามส่วน
มันไม่คนเลย
แล้วก็เอาส่วนแขนเนี้ย มาแต่ง
มันร้อน
มาแต่งช่วงรักแร้ เนี่ยค่ะ
ร้อน
โอเคนะคะ มาดูนะคะ มาดูวิธีเลาะนะคะ ว่าเลาะยังไง เราเริ่มจากการเลาะตรงรักแร้นะคะ
เออใจเย็นใจเย็น
เลาะออกเลยนะคะ
พี่ออม ปุ่มยิงซ้อนกันนะ ได้ได้
ผ้านี่มันจะเป็นผ้าบางๆค่ะผ้าฝ้ายบางๆอ่ะ
อะไร
เหมือนผ้าตา เหมือนผ้าอ้อมอะค่ะ ก้ำกึ่งผ้าอ้อมกับผ้าสาลู มันต้องค่อยๆเลาะ
คูณสี่ว่าคูณสี่ เดี๋ยว สองสี่แล้ว
ต้องค่อยๆเลาะนะคะ
มามานี่มา เอ็ดูที่ว่าไม่กลัว ก็ไม่รู้แต่ ระเบิดควันระเบิดควันเก็บไว้
เลาะจุดแขน แล้วก็เลาะจุดข้าง
เมาอีกสองเมา
นี่ค่ะ เลาะยาวประมาณ
เออเอาเอา
ประมาณจากใต้รักแร้ลงมาเลาะยาวมาถึงข้างนี้ประมาณห้านิ้ว แล้วก็ข้างบนก็จากรักแร้ขึ้นไปก็ประมาณห้านิ้วนะคะ
โอ้ เออ
เลาะออกประมาณห้านิ้วนะคะ
หาหาเรื่องเก็บไว้ แล้วไปแล้ว
เพราะตัวนี้จะขยายแค่จุดจุดอก
มันดีก็แปลกเลย
เสร็จแล้วก็เลาะตรง รอบวงแขนด้วยนะคะ เนี่ย
เออใจเย็นใจเย็น
เพราะเราใช้ผ้าแบบผ้าต่อไม่ไม่ได้ใช้ผืนเดียวยาวอะค่ะ
งานจริง เรียกคนมาก หกสี่
ตรงนี้ก็เลาะออกประมาณนิ้วนึง
หกสี่ห้า
ช่วงบน หนึ่งนิ้ว แล้วก็ช่วงตรงนี้ อีกหนึ่งนิ้ว
ยังไง
ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ได้อะไรบอกเลยนะ มาหมด มาหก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 
ฝั่งนี้ตัดไว้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ทำไว้แล้ว
ได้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 
เราจะมาดูนะคะว่าจะตัดออกประมาณไหน
คืออะไรวะ
นี่นะคะ
ทำไม่ได้
ช่างได้ทำการตัดไว้แล้วหนึ่งข้างนะคะ
มามามา มาหน่อย
เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูอีกหนึ่งข้างที่เหลือ
หาทนายอยู่ไม่รู้ ช่วยตกเสีย
ก็ วัด จุดไหล่ แล้วก็จุดใต้รักแร้ ให้มันตรงกันนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ทำการขีดไว้ ตัดประมาณไหน ตัดประมาณนี้ตัดออกประมาณนี้ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว หายากเลย
ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ
เล่นวันแมนโคตรเดือดแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ตัดปลายแขนออกก่อนนะคะ
ไม่น่าเชื่อใหม่ เกม
แล้วก็มาตัดช่วงที่ เขาเย็บแขน เย็บผ้าต่อกันเป็นแขนไว้
เกินเกิน เกิน
เราออกเลย เราไม่ต้องรอนะคะ นี่เราตัดออกเลยค่ะ
ดีรอบ หกหกแปดหายากนะ
ก็จะได้ประมาณเนี้ย
หาอยู่
เนื่องจากว่า จุดนี้
เหลืออะไรปะ
จะเป็นผ้า แนวทางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัด
กล่อง กล่อง
เขาเรียกอะไรนะ ลายผ้าค่ะ เส้นผ้าให้มันไปทางแนวเดียวกันนะคะ
อ้าวโคตรอร่อย
อย่าเอาไว้ขวางนะคะ เอาละ เอาฝั่งนี้นะคะ
รถก็หายาก
ฝั่งให้มันเหมือนกับลายผ้าค่ะ ลายผ้าปกติ เดี๋ยวเรามาตัดครึ่ง
โดนช้าหนึ่งหมุนไม่ได้นะ โอ้โหเสกวีของ
อันนี้ประมาณห้านิ้ว
ได้มาเห็นเราก่อนเลยนะ
พอค่ะ เรามาตัดครึ่งนะคะ
คนละเรื่อง แตกคู่อ่ะไม่ใช่ดิ
มันจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ
หนีอะทีเดียว
จะใช้ประมาณเนี้ย ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ
หารถก่อนหารถก่อน
นะคะ ตัวอย่าง
หาโคตรยาก
จะใช้ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้เยอะ
เราก็ตัดตามตัวอย่างเลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยาวๆ
ตามเนี่ยซื้อของ
เหมือนกลวยอะ ทรงกลวย
พอหารถก่อนเลย เหมือนหารถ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  ตามตัวที่เรา
ประมาณนี้เลยค่ะ
คือ
โอเค เสร็จแล้วเรามาทำการเย็บนะคะ อันนี้คือจุดข้างล่างที่เราเลาะไว้
ภาพสวย
อันนี้คือจุดข้างบน ข้างบนของแขน อันนี้ข้างบนของแขนนะคะ อันนี้ข้างล่าง เป็นตัวเสื้อ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อข้างล่างนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หยิบด้านนี้ขึ้นมา
เจอรถปลอมมาทีรถปลอมรถที่ทำให้
แล้วก็เอาผ้าที่เราต่อที่เราตัดไว้เนี่ยค่ะเป็นสามเหลี่ยมทรงกลวยเนี่ยค่ะ
เจอเรือเจอเรือเจอเรือเรือเจอเรือ เรือ เรือ
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้
ขับเขาเล่นบ้าง
เอาด้านผิดประกบลงไปอย่างนี้นะคะ
โดนยิงตามนะ
วางให้เท่า
หลบไม่ได้
นี่ค่ะ ตรงนี้ให้เท่ากัน แล้วก็วางมาอย่างนี้
คนในเมืองนี้
ทำการเย็บเลยค่ะ
ลุงลุงไม่ไม่อยู่เลย ลุง
เย็บประมาณหนึ่งตีนฝี ย้ำด้วยนะคะ กันแตก จุดนี้เฉียงเฉียงมาแล้วก็ย้ำมาถึงมุมตรงเนี้ย ตรงที่แหวกไว้ ที่เลาะไว้ไข่เราก็ย้ำนะคะ
เออยิง
จะได้ประมาณเนี้ย แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่ง
ยิงเลย
ของชิ้น ชิ้นตัวเสื้อนะคะ
ไม่เหรอ
ที่เป็นอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
กลับก่อน เย็บไม่ถนัด
คนเยอะเกินมันทำไม่ได้
มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างใน
ลองเข้า
นะคะ จะเป็นประมาณเนี้ย อันนี้คือชิ้นด้านตัวเสื้อ
อยู่นานแล้วอยู่ได้
ฝั่งตัวเสื้อ พยายามอย่าให้มันเป็นจีบนะคะ
รอคนรอคน อยู่อยู่อยู่ที่นะอยู่อยู่นี่
นี่เราเลาะสั้นไป
พอคนมาเราก็ กิดไหมพรุ่งนี้ เอาเปล่าเอาเปล่า เอามาก็ ไปเลย
เย็บลงอีกนิดนึง แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งพยายามอย่าให้มันเป็นจีกนะคะ
มา
ถ้าเป็นจีกแล้วงานจะออกมาไม่สวย พยายามทำให้มันเรียบๆ
จริง อ๋อ ตอนที่ผมแล้วผมรอ รอ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ไอ้เราไม่
แล้วก็เย็บยาวลงมาเลยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย
เราเรา
นี่ค่ะ ประมาณนี้ ดูด้านใน เสร็จแล้วมาดูด้านนอก
รอ
ด้านนอกจะเป็นประมาณเนี้ย นี่คือการขยาย ขยายออกมาแล้ว
ไม่ไม่
ด้านนอกจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
ขามขาม ไปได้ไปได้
เนี่ย
อืมถึงแล้ว
ช่องที่ขยาย มาทำจุดแขนนะคะ
พอ พอโดนยิงปุ๊บอะเราเราไปนั่งรอเลย มา เดี๋ยวนะ
จุดแขนก็จะประมาณนี้ เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ต่อเหมือนเดิมค่ะ เหมือน เหมือนตัวจุดตัวเสื้อเมื่อกี้
ลงโรงเรียนใหญ่อยู่ ไม่ขึ้น ก็เหลืออีก เหลือแค่ คนเดียวเลย อันนี้เลย อืม อืม
ประมาณนี้
เหมือนเคยเคยโดนยิงจากตรงนี้ ไม่มา
อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้นะคะ
น้องไปน้องไป โลเบลแล้ว โลเบล
จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแขน
ที่สอง
อันนี้คือข้างล่าง แล้วเราไปทำการโค้งก่อนนะคะ
เหี้ยเหี้ย
โค้ง
เหี้ยยาก ไม่
เราไปทำการโค้งตรงนี้นะคะ
ฟาร์มไป
โค้งตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็โค้งตรงเนี้ย
แล้ว
ตรงนี้ เดี๋ยวไปโค้งก่อนนะคะ
มันใหญ่ไม่ได้ ชู แก่เข้ามา แก่เข้ามาไม่ถึง เออ ตัวอะไร
โค้งล่างก่อนนะ
อืม อืม
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ
อยู่นะ
โค้งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
คนหนึ่ง
เนี่ยค่ะ ข้างบน อันนี้เป็นฝั่งแขน
มาที่ตามมา
อันนี้เป็นฝั่งข้าง ด้านล่างนี่ด้านบน
หา
เสร็จแล้วเราก็
หาที่ดัก
มาประกบแขนนะคะ ประกบท้องแขน เนี่ยค่ะ จุดเนี้ย
หา
ดูไม่งงใช่ไหมคะ อันนี้คือช่วงไหล่
นี่นะ
วงแขนโค้งมา อันนี้คือจุดรักแร้
อืม
นะคะ เราก็จะเริ่มเย็บตั้งแต่ข้างบนเลยนะคะ กันแตกค่ะ กันได้เดิม ได้กันเก่าแตก
ใคร
เนี่ยค่ะ โค้งตามวงแขนเลยค่ะ แล้วก็มาจัดตรงนี้นิดนึง ปัดตะเข็บไปด้านเนี้ย
ทำอะไร
ปัดตะเข็บไปทางเดียวกันนะคะ
อืม
ส่วนด้านนี้ก็ปัดมาหาตัวเรา ปัดไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไปข้างบน อันนี้ก็ปัดมาหาตัวเรา พยายามให้มันตรงกันนะคะ ถ้าเราเย็บหรือเราตัดช่องตรงกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เย็บมามันก็ตรงกันอยู่แล้ว
ไหนวะ
เย็บวงกลมเลยค่ะ
โอ้ยคุณคุณคุณ มองไม่เห็น
โอเค พอเย็บวงกลมเสร็จแล้ว เราก็ไปโค้งนะคะ โค้งวงแขนจุดนี้ค่ะ จุดที่เราเย็บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปโค้งกันนะคะ
คุณคุณคุณ ไม่ ชัว แอบไว้แอบไว้ชัว เอาคุณนอน เหรออยู่ไหน ชัว เออ เออ
โค้งรอบวง ปลายแขนด้วยนะคะ แล้วค่ะ
นอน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 
โค้งรอบปลายแขนด้วยเนี่ยโค้งรอบปลายแขนมาด้วย เพื่อที่จะมาพับปลายแขนนะคะ
นอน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 
ตัดไม่ค่อยตรง นี่นะคะ นี่ค่ะที่ไปโค้งเมื่อสักครู่
นอนนอน
ก็จะต่อกันเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ดูเป็นการต่อ ช่วงรักแร้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ด้านในที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห คิดว่าเก่งเหรอ
มาดูด้านนอกนะคะ
โอ้โห แม่งเลย โอ้มา
เนี่ยค่ะ อ้าวเนี่ย เนี่ยค่ะ
เราไปพูดขาด
นี่จุดรักแร้อันนี้ผ้าที่เราต่อขยายออกมา ข้างบนข้างล่าง มันก็จะได้ประมาณเนี้ย นะคะ มันได้สี่สิบ สี่สิบสองไหมสี่สิบสี่สิบสองสี่สิบ เนี่ยค่ะ ยี่สิบกว่าก็คือสี่สิบ ประมาณสี่สิบ สี่สิบครึ่งสี่สิบเอ็ด ประมาณสี่สิบเอ็ด
ไปครับไปครับ
ค่ะ
อืมมาฮอดรถพี่น้อง ก็ต้องรับไปน้ำหอม
เดี๋ยวเรามาทำการพับปลายแขนเลยนะคะ เราทำไว้สองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ทำให้ดูข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งคือทำไปก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวมาพับปลายแขนเลยนะคะ พับปลายแขน ตัวนี้ก็คือโค้งแค่ตัดอะค่ะ เมื่อกี้ตัดไม่เท่ากัน พับประมาณนี้นะคะ พับไปนี้ ช่างเราก็จะมีตัวช่วยเหล็กดูดอะค่ะ ล็อกไว้ เนี่ยค่ะ ได้แล้วหนึ่งข้าง
เอา เอาบัตรเอาบัตร
นี่คือการพับปลายแขนนะ ตัวนี้จะคิดกับลูกค้าเท่าไหร่ดีนะตัดแขนพับแขน
เอา โอ้ย
แล้วก็เอาส่วนแขนมา ขยายอกกับ จุดตรงรักแร้ คิดแปดสิบบาทแล้วกัน ตัวนี้จะคิดราคาแปดสิบบาทนะคะ ที่มองเห็นเหมือนทำได้ง่ายๆเมื่อกี้ก็คืออีกข้างนึงเราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้ทำให้ดูแค่หนึ่งข้าง ต่อให้ดูแค่หนึ่งข้างนะคะ อีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งข้างเราต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้ว จริงเราก็ใช้เวลานะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แปดสิบบาท คุ้มไหม
ใครเจอ
ได้นะ คิดแปดสิบบาทนะคะ ประมาณเนี้ย เรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คลีนิคเสื้อผ้าด้วยนะคะ คลีนิคเสื้อผ้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้มารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ